ระหว่างโฮเซนกับ
ตำแหน่ง
ซูซูรันเนี่ยมันยังไม่จบแล้วนะ
เอฟเก้า เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เนี่ย
สัญญาสังคมโซเชียลล้มเหลวแล้ว
ใช่
โอเค
ในเมื่อหัวหน้าซูซูรันเป็นคนเปิดเอง
พร้อมยังฮะ
มา ทิ้งบุหรี่กัน
โฮเซนเฮียไม่ใส่สูตรวะกูอยากจะรู้ เอา
โอ้ย โอ้ยเฮียวับ
ปิงอย่างเยอะไอ้เหี้ยปิงเซิร์ฟ ดูปิงดิดูปิงแต่ละ
โคตรวับอะ
เซิร์ฟเน่ามากตอนนี้
โอ้ยโอ้ย
โคตรว้าวอะ
วับจริงหมดแล้วต่อยอากาศโดนตัวได้
ว้าวจัดเลย
ไม่นะ ซูซูรันต้องไม่แพ้
เฮ้ย
ซูซูรันต้องไม่แพ้คุณบอด ซูซูรัน
สุดต้องไม่แพ้
ซูซูรันต้องเป็นพระเอก อย่านะคุณฟอร์ดอย่าเอามีดแทงนะมันไม่ใช่วิถีของลูกผู้ชายว่ะ
เออโฮเซนเกลมีเอ้ยโฮเซนหรือสุสรันเออสุสรันเนี่ยว่ะ
All fucking night.
โอ้ย
โอ้ไม่ซูซูรันแพ้จบแล้ว
โอ้ยตาย
นี่แพ้แล้วจุบุรีดูต่อด้วย
จะไม่ดูด้วยเออ
เย็นเก้
ไอ้เหี้ย
เย็นเก้
เอาไอ้สัส
กูพูดเลยนะ
เออใจเย็นนุ่มใจเย็น
ของจริงของจริง
ของจริง
คิดจัด
ของจริง
ไม่ว่างไม่ว่างจริงทำไม่ได้พูดเลยไม่ว่างจริงทำไม่ได้